ครับ ตอนนี้เครื่องยนต์ก็ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็จะต้องรื้อออก มาดัดแปลงชิ้นส่วน เพื่อจะนำไปใส่กับแก๊สขี้หมู เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่ใส่กับน้ำมันโซล่าครับ ต้องรื้อชิ้นส่วนออกไปดัดแปลง นำมาดัดแปลง เพื่อให้มันใส่กับแก๊สขี้หมูได้ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ที่มีขนาด 2,800 ซีซี หลังจากดัดแปลงใส่กับแก๊สขี้หมูเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเอาไปใช้ได้หลายอย่างครับ ปั่นไฟก็ได้ นำไปปั่นพัดลมหลังเล้าก็ได้ ทำไปสูบน้ำต่อท่อแก๊สไป ถ้าหากบ่ไกลจนเกินไปจากบ่อแก๊ส ก็สูบน้ำก็ได้ครับ กลายเป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์ครับ ใช้งานได้หลากหลายขึ้นครับ